สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona เป็นตัวท้ายโด่งนะครับ ปี 1997 เกียร์ออโต้ คันนี้ใช้น้ำมันล้วน เครื่องดีเกียร์ดีสภาพพร้อมใช้งานนะครับ รถคันนี้ตั้งราคาไว้ที่ 63,000 บาท รถคันนี้อยู่ที่กรุงเทพนะครับ เอกสารภาษีไม่ขาดพร้อมโอน เบอร์โทรติดต่อผู้ขายอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ
3S นะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ สติกเกอร์ซิ่งนะครับ ทรงดีทรงสวยนะครับ สีดำเงานะครับแต่มีรอยขีดข่วน ตามภาษารถมือสองนะครับ มีรอยบ้างนะครับ ไม่เนียน 100% นะครับ เอาแค่พอใช้ได้นะครับขับขี่ก็ไม่อายใครนะครับเพราะว่าในส่วนของเรื่องชุดแต่งสวยทรงดีนะครับ สีไม่ได้แตกไม่อะไรนะครับมีแต่แค่บางจุดน้อยๆนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรอยขีดข่วนนะครับ ภายในจะเป็นหนังสีเทานะครับ ยังสวยอยู่นะครับไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ เบาะก็ยังสวยนะครับ วิทยุเครื่องเสียงจะเป็นไพโอเนียนะครับ อ๋อไม่ใช่ ลำโพงนะครับตัวนี้จะเป็นของไพโอเนียนะครับ มีจอแต่ว่าเปิดไม่ติดไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้ต่อสายมานะครับ รถขับขี่ทางไกลได้สบาย 100% นะครับคันนี้มาจากอุตรดิตถ์นะครับ ขับไกลได้แน่นอนนะครับ กระจกไฟฟ้าตัวนี้ขึ้นลงได้3บานนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ ภาษี66นะครับไม่ขาดนะครับเกียร์ไม่รอไม่วืดนะครับรับประกันนะครับ นี่ติดแล้วนะครับแอร์เย็นแอร์หนาวเลยนะครับ รอบปกติ ลองเบิ้ลฟังเสียงนิดนึงนะครับ เสียงเพราะๆนุ่มๆนะครับ ตรงนี้ไม่มีควันออกท่อนะครับ ปลายท่อซิ่งนะครับ ดอกยางยังเหลือนะครับ แก้มเจาะหล่อๆ เครื่องไม่มีควันสวนออกมาใดๆทั้งสิ้นนะครับปกตินะครับ เครื่องดีนะครับ ก้านชาร์ปไม่ดังนะครับ วาล์วไม่ดังนะครับท่อน้ำปีเนียมใบใหญ่นะครับ โดยรวมนะครับ รถทรงดีนะครับจัดทรงมาแล้วชุดแต่งรอบคันนะครับ เครื่องไม่ดังไม่มีควันขาวขับไกลได้แน่นอนรับประกันนะครับเช้าเกียร์ออกได้เลยไม่รอนะครับเกียร์ไม่วืดภาษี66สีสวยพอใช้ได้นะครับสติกเกอร์ซิ่ง นะครับมีรอยบ้างนะครับตามภาษารถมือสองนะครับแต่เอาไปขับขี่นะครับใช้งานได้สบายๆนะครับรับประกันวิ่งไกลได้เลยนะครับ คันนี้มาจากอุตรดิตถ์หลายร้อยโลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นรับประกันว่าวิ่งไกลได้แน่นอนนะครับได้ชุดแต่งซิ่งๆนะครับภายในก็สวยนะครับ โอเคนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับร้านเบิร์ดแอนด์นกรถซิ่งพระราม2นะครับ ไม่ใช่โจรนะครับ ใครสนใจรีบจับรีบจองได้เลยครับเพราะว่ามีรถแน่นอนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ